ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้ดูจุดซ่อนเร้นในแผนที่ของวัดร้างว่ามีจุดไหนบ้างที่ถูกซ่อนเร้นเอาไว้และรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนที่โดยจะมีการดูจุดที่น่าสงสัยเพิ่มเติมอีกด้วยว่าแต่ละจุดซ่อนเร้นมีอะไรเอาไว้หรือไม่ จุดซ่อนเร้นแรกเมื่อเข้ามาเล่นในแผนที่วัดร้างแล้วจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้ถ้าวนหารอบๆของแผนที่และให้มุมกล้องอยู่สูงจากพื้นจะเจอกับจุดซ่อนเร้นที่ถูกซ่อนเอาไว้เป็นเหมือนกับอีกพื้นที่หนึ่งในวัดร้าง ตรงจุดนี้เหมือนกับโบสถ์ตรงกลางมีสัญลักษณ์บอกสามารถเปิดประตูได้นี่คือในส่วนของด้านในก็ไม่มีอะไรที่ถูกซ่อนไว้เป็นพิเศษ คาดว่าจุดนี้เป็นสถานที่ของคัตซีนจบเกมของแผนที่วัดร้างเมื่อผู้รอดชีวิตถูกกำจัดทั้งหมดหรือว่าผีถูกกำจัดก็จะมาอยู่จุดตรงนี้ และเหมือนกับแผนที่อื่นๆอีกด้วยอย่างเช่นแผนที่ของหนองน้ำ หรือแผนที่ของสุสานรถ ต่อไปดูจุดซ่อนเร้นอื่นๆภายในแผนที่ของวัดร้างปกติตอนเล่นนั้นจะมองไม่เห็นท้องฟ้าว่าเป็นยังไงเพราะมองจากพื้นท้องฟ้าจะขุ่นมัวมากๆแทบจะไม่เห็นอะไรเลยแต่ถ้าหากขึ้นไปสูงเรื่อยๆท้องฟ้าขุ่นมัวจะจางลง และเริ่มเห็นท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆกับดวงจันทร์ที่สว่างขึ้น ต่อมามาลองดูที่เรือนอยู่นอกกำแพงว่าด้านในแต่ละเรือนนั้นมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าด้านนอกก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ด้านในก็ไม่มีอะไรเหมือนกับไว้ประกอบเท่านั้นสำหรับเรือนที่อยู่นอกกำแพง จุดต่อมาอยู่ใต้ดินเมื่อหาไปเรื่อยๆมีบางจุดที่เป็นสีแดงซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรและทำไมต้องเป็นสีแดงแต่มันทำให้เห็นสภาพรอบๆแผนที่ชัดขึ้นและตัดภาพที่ขุ่นมัวออกไปสามารถสังเกตจุดซ่อนเร้นที่อยู่ด้านบนในแผนที่วัดร้างได้ชัดเจนขึ้นจากระยะไกล ต่อมาคือจุดที่เป็นชั้นใต้ดินที่มีแสงสีแดงโดยเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรหรือไม่ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเป็นแสงสีแดงเฉยๆสำหรับด้านในนี้ยังไม่แน่ใจว่าคือจุดอะไรและทำไมถึงมีแสงสีแดงด้วย อีกจุดหนึ่งถ้าลองวนหาใต้ดินจะมีประตูออกจากนิวรณ์อยู่ด้านใต้และมีสัญลักษณ์บอกสามารถเปิดได้แต่ไม่มีทางเข้าเลยมีความเป็นไปได้ว่าประตูนี้จะปรากฏหลังทำพิธีเสร็จหรืออาจปรากฏตั้งแต่เริ่มเกมแล้วก็ได้ อาจมีจุดอื่นๆที่ยังหาไม่เจอเพิ่มเติมนี่คือจุดซ่อนเร้นต่างๆภายในแผนที่ของวัดร้าง เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ